ไม่ยากไม่ง่าย กลับบ้านไวให้ดีใจนะแสดงว่าโมโจยังมีช่องว่างให้เราสอนแล้วก็ปรับได้ง่าย แต่ถ้าเราอยู่กันครบสองชั่วโมงนะ อืม <laughs> นี่ผมยังไม่เห็นภาษาร่างกายที่ดื้อเลยนะ เอาจริงๆนะ น่าจะเป็นความเข้าใจผิด คือ แล้วมันมันเห่าที่คือมันเห่าเห่าตลอดเวลาเหรอ อยู่เห่าเห่าแล้วหยุด พอลองสั่งแล้วหยุด แล้วแป๊บนึงก็เห่าใหม่อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่ มันจะเห่าก็ต่อเมื่อเห็นอีกแวบอีกเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy อ๋อในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมีเวลาหลังติดกัน คนอื่นน่ะเหมือนกับมาจากบ้านอื่นในพื้นที่เดียวกันมาเยี่ยมหาเรา มันก็เลยเห่า และสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือแบบไหน เราจะทำกันอีกนะครับอ่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวผมขอจังหวะสองหยุดสามแล้วเราจะรอเขาตอบสี่เหมือนเดิมครับเอ๊ะแต่ผมชอบ รอบนี้ชอบ เดินเดินแล้วอ่ะยังมองไม่มองข้างนอกแล้วเริ่มมองในช่วงแรกนะครับ นั่งหมอบรถ defense ไม่หมอบแต่เก่าเนี่ยหมอบเห็นปะหนึ่งสองสามสี่ห้าโมโจเก่งมากเอาเลย
โมโจเก่งมาก
นี่สองกับสามติดกันไปด้วยระยะก็อย่างที่บอกครับว่าพอโมสมมติมาสื่อสารกันด้วยเสียงไงไม่ต้องจับตัวอ่านั่งหมอบรถ defense สวย เพราะเราสนใจให้เขาคิดก่อนว่า step แรกจังหวะหนึ่งเนี่ยคุณอาร์ตต้องใจเย็นๆนะครับถ้าถามว่าเราจะเช็คยังไงว่าโมโจเริ่มเข้าใจและก็ชินจะสื่อสารกับคุณอาร์ตอ่ะคือต้องเข้าซ้ายเท่านั้น จะหันไปแค่ซ้ายคำว่าโมโจเก่งมากเขาเริ่มเข้าใจตรงกันเนี้ยมีอะไรที่คุณอาร์ตรู้สึกว่าอยาก bookmark เราจะสนใจเขาตอนเฉพาะสิ่งดีๆชมแบบมีเหตุและผลและครั้งอยากจะชมเหตุการณ์เดิมอีกให้เว้นระยะนิดนึงโมโจเก่งมากเนาะเฮ้ยเนี่ยพอเขายอมคุณเห็นปะมอนิเตอร์มองคราวนี้ผมจะลองบ้าง แล้วผมจะทดสอบโมโจว่าถ้าสมมติโมโจเขายอมแล้วเนี่ยเขามีสติกับคนมากน้อยขนาดไหน ที่ว่าเราจะเรียนวันนี้คืออยากให้คุณอาร์ตรู้ก่อนว่าจังหวะ leader walk จริง ๆ แล้วมันทำยังไงยากนะครับอาจจะคุณอาร์ตวิดีโออะไรมาถ่ายได้นะตัดขู่ด้วยนะ เฮ้ยขู่เก่งมากโมโจโอ้พี่ขู่ขัดใจพี่ขู่เว้ยเมื่อกี้ลองดูลองดู เบาๆแล้วก็ชี้นำครับโมโจจะไม่คิด เราต้องการให้เขาโมโจเขาใช้สมองเนาะผมแปลกใจเหมือนกันเนี่ย eye contact ดี response ดีแกคือเขาลองสุ่มดูว่าผมกลัวไหมมากกว่า Good job ลองเฉยๆนะ Good job Good job อุ้ยมอนิเตอร์โคตรดีเลย Good job Stay Stay Good job Good job Good job เออโอ้ยโคตรดีเลยอ่ะ Good job Stay Good Stay โมโจมา มาเร็ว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 โมโจ โมโจ เก่งมากครับ เก่งมากครับ แสดงว่าโมโจเข้าใจผิด เรียกโมโจหน่อยเดี๋ยวผมส่งให้
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน